ตัดใบกล้วยออกจากทางเดินครับ จะได้โล่งๆเพื่อนๆ อันนี้ตัดเครือไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ตัดต้นเขาออกครับ ไอ้ลูกแตกอย่างเงี้ย เห็นไหม แตกแบบเนี้ย เนี่ยมันเหลืองแล้ว นะอย่างเงี้ย แต่ลูกอื่นมันยังเหลี่ยมอยู่เลย แล้วทำไมถึงแตกแบบนี้ก็ไม่รู้ด้วยนะ เอาไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> นี่ครับเพื่อนๆมองกลับไปโล่งแล้ว นี่ฮะ เอาแค่ตัดใบกล้วยเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่งทางเดินของสวนเรานะครับเพื่อนๆได้อินทรีย์วัตถุคลุมข้างบนด้วยนะครับ หน้าแล้งก็ระวังฟืนไฟกันด้วยนะครับ วันนี้บ้านพันธุ์ไม้พอเพียงพาเพื่อนๆมา แต่งทางเดินนะครับ บนคันนาของเรานะครับ ลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ